สวัสดีครับ และนี่คือเกมประตูแต่ถูกสาปแช่ง Doors but Cursed นี่คือเกมดอที่โดนสาปมันจะสาปยังไง ประตูโดนสาปเป็นยังไง เราไปดูกันดีกว่า จัดทำโดยเทรมยีดีดีเจเอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่เกม Doors but Cursed แล้ว ก็คุณผู้ชมสังเกตว่าที่นี่นี่ <laughs> มันเปรียบเสมือนกับ but bad จริงๆเลย เอาละ ตอนนี้เรามาเริ่มการประจนภัยไปด้วยกันกันเถิด เกมนี้เล่นได้สูงสุดสามคน เราเล่นแค่คนเดียวพอเฮียรอครึ่งวิเลย กูต้องรอครึ่งนาทีเลยเหรอ โอ้โห เฮียแม่งดังมากไอ้เฮียเราสามารถซื้อของได้ก่อนเริ่มเกม เพราะฉะนั้นยกเลิก ไม่เอา มึงรอผู้เล่นเฮียอะไรอีกสี่สิบวิโอ้ยหัวจะปวด ตูดจะบาน น้ำปลาประเฉงเสียงแม่งดังจัดประหลัดบอกเอาล่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ <laughs> ฟังเสียงผมไปกันละก่อนนะ เอาละครับคุณผู้ชมก็ฟังเสียงผมไปก่อนนะคุณผู้ชมนะเอาเป็นว่าเรา รู้ใจกันนะเข้าใจไหมสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในเกม Roblox นั่นคือ ลิขสิทธิ์ โอ้ยเอามาแล้วมาแล้วเฮียแม่งวิ่งเราเต็ม speed จัดเลย โอเคเสียงมันน่าจะหายไปแล้วเราอยู่กับโรงแรมโปเตโต้ <laughs> ไม่ใช่เสียงกระดิ่งแต่เสียงแบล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  โอ้โหไอ้เฮียมึงวิ่งเร็วมากกูว่ากูน่าจะตายเพราะการที่กูวิ่งเร็วแล้วมันมีมีเฮียอะไรบ้างเนี่ย โอ้ยมันมีรูปมีมมีรูปมีม โอ้ น่ากลัวเฮ้ยมีเบน โอ้ยกิก้าแชท ไอ้น้องตัวเฮียอะไรเนี่ยแมว แมวยิ้มโอ้ยเปิดนี้ได้ด้วยเฮ้ยมีมีของมีของเฮ้ยเครื่องมือยารักษา คืออะไรวะ เฮ้ย เฮียของจริงว่ะ เปิดไป เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ มีห้องให้สำรวจด้วยเหรอมันจำเป็นด้วยเหรอวะเนี่ย อันนี้คืออะไรเครื่องมือยารักษาอีกแล้วเฮ้ยอันนี้คืออะไรเหรียญ เฮ้ยเรามีเหรียญด้วย เฮ้ยนี่อะไรเบาเก็บเบามาก่อนแต่ดูทรงแล้ว map นี้ไม่น่ามืดเอาละไป มันต้องเล่นแล้วไอ้เหี้ยมันต้องเล่นแล้วไม่ต้องดูพี่อะไรเลยโอ้ ดีดีโอ้จีส โอ้ย โอ้ยโอ้ยมันจะเร็วเท่ากูจริงๆเหรอวะหืมหืมโอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย ซิก ซิกมาให้กูวิ่ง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  please please เพลงไม่ติดลิขสิทธิ์อีกแล้วโอ้ย โอ้ กูต้องค่อยๆวิ่ง ว้าวว้าวว้าว ว้าวเอาไปมา กูเล่นเกมเฮียอะไรวะเนี่ย กูไม่ต้องหาคนเล่นมาแล้ว มาแล้ว
เข้าไปแล้วเริ่มเลยเหรอ
ยังยังมันมันจะให้เราเตรียมตัวหนึ่งนาที
อ๋อ อย่างคนอย่างกูตายง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ระดับเนี้ยมึงดูชุดดิดูชุดก่อน ดูก่อน
เฮียเฮียนี่มันพันจัตวาเอกโทตีเนี่ย
โอ้โห มันมีไหมแต่ครูไหมแล้วกันล่ะ
เกมที่เป็นเกมที่แบบเด็กน้อยสร้างไง
เฮ้ยมึงเร็ววะไอ้เหี้ย
เฮีย ดีมาก
ไปฮอปได้ไหมเกมเนี้ย
ได้พี่ฮอปได้แต่กูไม่แนะนำ อ่าพอมีละ
เฮ้ยแล้วมันเร็วยังเลยอ่ะ
ถ้ามึงเปิดประตูนี่ไปก็คือนั่นแหละ
ก็คือ วิ่งอย่างเดียว
วิ่งอย่างเดียวกูจะเปลี่ยนเสียงเอาไว้ โอเคเพราะเฮียเกมนี้มันติดลิขสิทธิ์
เอา ไปละ ไปละ เฮ้ยเหี้ยอะไรไม่ใช่แล้วเนี่ย
กูไปแล้ว ตามกูให้ทันก็พอไอ้เฮียได้
ไอ้เหี้ยทำไม่ทัน
ไอ้ ผี
เอ๊บ
โอ้ยห้องมืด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 
เอ๊บ อุ้ย อะไรวะอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้
ยืนนะพี่อะไรสัตว์
เลย
ยืนนะพี่อะไรเป็นสตีฟจ็อบด้วยสัตว์กูไม่กูเห็นซีกอะมันชื่อมันซีกอะมึงเห็นไหมข้างหลังอะ
กูไม่สนกู กู
เออตัวแขนยาวๆอะ อันนี้มึงไม่ต้อง
เราต้องวิ่ง
เอออันนี้มันต้องใจเย็นๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันมารอมันมารอมันมาไอ้เฮียมันทีโพใส่เราอยู่ไอ้เฮียนี่ไงเปิดประตูไอ้เฮียนายมึงอย่าวิ่งเร็วนะ
โอ้ แล้วทำไมเดินทะลุอันนี้ได้อะ
ก็เราเร็วไงไอ้เฮียเราเดอะแฟตเนี่ยมึงอย่าไปโดนนะมึงอย่าไปโดน
แล้วไอ้เขียวๆเนี่ย
ห้ามโดนไอ้เฮียมันเป็นพิษ ฮึบ เนี่ยรอดละ
อ๋อ
เออรอดละ
วิ่งเร็วแล้วต้องวิ่งอย่างมีสติ
ใช่ใช่ใช่แล้วต่อจากนี้กูไม่รู้ว่ามันเกิดเฮียอะไรขึ้นเพราะฉะนั้น <laughs> รอรอผีมันวิ่งตามไม่ทัน
ฮะ มันวิ่งตามเราอยู่เหรอ
เออเดี๋ยวเราแม่ง โอ พี ตั้งแต่เกิดไอ้เหี้ย เอ้า เอ้า
อะไร
ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนเนี่ย
ผีอยู่ไหนวะเมื่อกูกลับทางเดิม ฮึบ
ไม่ใช่มันนิ่งไปแล้วเหรอ เรามาเกิน เฮ้ยอะไรอะไร อะไร
โอ้ยกูโดนทีโพดไอ้เหี้ย อย่าเข้าไปใกล้นะ อย่าเข้าไปใกล้นะมันตุ้งแช่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วกูจะไปไงอะ เฮ้ย เหี้ยหรือว่า หรือเป็นอย่างที่คำเขาพูดว่า
อะไรวะ
เก็บบ้างเก็บบ้างกูตกแบบว่ะนั่นแหละกูกูกูวิ่งทะลุไปเลยแล้วแม่งตก
อยู่ไหนเนี่ย
map ไอ้เหี้ย เกมดีเมื่อกี้กูโดดแถวนี้แหละไอ้เหี้ยแม่งหายเลยไอ้เหี้ยทะลุเลย ลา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 
อุ้ย
มีตังค์ตั้งหกร้อยเมื่อกี้มีอยู่พันกว่ามีตั้งหกร้อยซื้อ
คนจริงเขาไม่ซื้อของช่วยหรอกเขาไปเลยคอยดู
ไปเลยอ่ะ
เออจะพุ่งแบบ ทะลวงทะยานอะ
จะรู้แมปไปเลยได้ไหมเนี่ย
โหลดอยู่
แม่แบบกูกระโดดแบบปุ๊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 บขึ้นไปเลยอ่ะ เฮ้ย
เล่นบั๊กอีกแล้วเอ้า
โอ้ อ้ากูอยู่ไหน
เอ้าหายไปไหน เอ้า
ไอ้เหี้ยนายโอ้ยเฮ้ยเฮียกูมาเริ่มก่อนกูไปละเฮียแมนอูนมูนอู
เอ้า เอ้นี่โกงอ่ะ
เอ อบลูฮูบลูฮู
อุ้ยเอ้า
ว้ายตัวเฮียอะไรเฮ้ย อย่าบักขึ้นไปข้างบน ในเมื่อมันไปไม่ได้บักขึ้นไปข้างบน
เอ้า
เฮ้ยกูจะบักให้ได้เลยเฮ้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 ย
มันจะ
เฮ้ยมีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูง
ไหนวะ มันบั๊กไงอ่ะสุ่มเหรอ
ไม่ซูมอะทำทุกอย่างที่แม่งกระโดดแล้วแม่งจะบักเข้าไปในนั้นได้อะเฮ้ยเฮ้ย เกือบแล้ว ดาเม ยื้อเกือบแล้วกวดมาสิบหกนาทีแล้วไอ้เหี้ย เอ้า เฮียนาย
อะไร
เฮีย stream ไม่ดูเลยเฮีย
เอ้า อะไรอ่ะ
เฮียกูอยู่จุดที่เรียกได้ว่ากูคือผู้สร้างไอ้โง่
ทำไม
กูคือผู้สร้างไอ้โง่ ไอ้เฮีย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เฮียกูทำได้ไง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ของทุกอย่าง
ไอ้เฮีย
ถูกเซ็ตไว้หมดหมดแล้ว
หนึ่งใช่เลยโอ้ย
ไหน
นั่นน่ะดีเฮียกูตกลงมาแล้วกูก็อยู่นี่เลย เฮียพ่อใหญ่นี่คุ้นๆ I don't give you up I don't let you down เล่นอย่างงี้ไงล่ะนะ
ไม่ใช่ฮะ
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงแต่กูเหยียบไม้เฮียนี่แล้วกูแล้วกูต่อไปอีกงี้ ไอ้เฮีย กูได้มาอัจฉริยะ
เฮ้ย
อัจฉริยะ แอนไอ้สัสเอ้ยอืมทำแบบกูหรือเปล่า อืมนาย
การเล่นแบบไม่มี hitbox
อืม ระวังตกแมปครับผมอืมเรียกกูอัจฉริยะแล้วกูขึ้นยังไงล่ะเนี่ย
เอา
เอา
เอา เรียบร้อย เรียบร้อยเฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยเฮียน้ำ
Door but cursed. Door but cursed. Door but cursed.
ประตูแต่สาปแช่ง
ประตูแต่สาบแช่ง มึงเข้าใจไหมไอ้เฮียเราโดนสาปให้ติดอยู่ในนี้ไงไอ้เฮียเอ้ยจะกลายเป็นแมลงสาบไปแล้วไอ้เฮีย
เอ้า
เออนั่นละนั่นละนั่นละ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยค่อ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 ย
อ่ากูมาแล้วเหี้ยเอ้ย
อย่า อ่า อ่ามาเลยมาเลยมาเลย
แล้วถ้าเราพุ่งไปขึ้นสันนั่นน่ะ
ไม่ใช่ไงมันมันโดดขึ้นไม่ได้กูลองแล้ว
ได้ละ
ถ้าถ้าโดดโดด speed ตรงนี้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเราต่อตัวก็ได้
ต่อตัวได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่ะ
อืมใครเริ่มก่อนวะให้กูเริ่มก่อนไหม
อืม ไหนมึงเริ่มก่อนก็ได้มึงเริ่มก่อนก็ได้
น่าลอง ไป
ไอ้เหี้ยแม่งกระโดดไปตั้งแต่ตรงนี้เลย มึงรู้กูมึงรู้กู
อ่าดูดูดู
ไป ไอ้อะไรไปอ่ะ
อ่า
อย่างน้อยก็หาเพื่อนร่วมทุกข์ได้ครับ
แล้วมึงเอากูมาทำอะไรเนี่ย
แล้วถ้ามึงกลับมาห้องไอ้เหี้ยนั่นนะไอ้เหี้ยที่มันฆ่าเรานะลองดูมันอะไอ้เหี้ยเนี่ยมันใช้ระบบ
ไปไหนวะ
มันใช้ระบบ autopilot เดี๋ยวมึงดูข้างบนนะ autopilot
มันขึ้นไปทำอะไร
มันติด
ใช่
วันนี้
เออ
เออไอ้เหี้ยเกม
แบบโคตรดี
โอเคถ้ากูตาย ถือว่าจบเกม
มันจะมีจุดไปได้เหรออาจจะเป็น hitbox ใหญ่ๆก็ได้นะเนี่ย
เชี่ยหรือมันไม่ให้เราไปทางนี้วะ ไปตรงกลางนี้เปล่า
ไปทางไหน เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมึงหาย
เกมควายเนี่ย หายแล้วเว้ย